จะทำอย่างไรกันล่ะทีนี้สำหรับทัพไก่เดือยทองท็อตแนมฮ็อตสเปอร์เมื่อปราการหลังคนสำคัญอย่างคริสเตียนโรเมโรเปรยออกมาแล้วว่าตัวเองยังเต็มเปี่ยมไปด้วยความทะเยอทะยานเพื่อจะประสบความสำเร็จถ้ามีข้อเสนอเข้ามาแล้วจูงใจเขาอาจขอเก็บไว้พิจารณาเช่นกันล่าสุดกองหลังแชมป์โลกชาวอาร์เจนตินในวัยเพียง ยี่สิบหก ปีออกมากล่าวเปิดใจว่า
ความจริงคือผมสบายใจดี แต่เวลานี้ผมไม่มานั่งคิดถึงตลาดซื้อขาย เพราะคิดแค่เตรียมตัวเอง ให้พร้อมรับใช้ทีมชาติอย่างดีสุดเท่าที่ทำได้ มันคือแผนต่อไป ณ ตอนนี้ หากมีข้อเสนอใดเข้ามาก็ยิ่งต้องวิเคราะห์ให้ถี่ถ้วน แต่ผมไม่มานั่งห่วงเรื่องอนาคตอันไกลตัว สมาธิอยู่กับทีมชาติอาร์เจนตินา เป้าหมายอันใกล้ คือการแข่งโกปาอเมริกา ผมอยากจะพยายามพาทีมชาติไปสู่จุดที่สูงสุด จากนั้นก็ค่อยมาดูกันจะเกิดอะไรขึ้น
สำหรับโรเมโรเขาคงจะขาดแรงบันดาลใจกับสเปอร์สเพราะเขาอยู่กับทีมมาถึงสามฤดูกาลแล้วแถมพลาดทุกแชมป์มาโดยตลอดและยังยึดตัวจริงแบบผูกขาดถ้าไม่เผลอตัวไปทำตัวเองโดนใบแดงติดโทษแบนและมีอาการบาดเจ็บรบกวนแทบจะพูดได้ว่าเขาคือหัวใจในแดนรับอย่างแท้จริงที่ทีมจะขาดเขาลงสนามไม่ได้เลย